สวัสดีครับพวกผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า Under Armour Infinite Elite 2 นะครับ ก็ บอกก่อนเลยนี่เป็น รองเท้าที่ทางแบรนด์ส่งมาให้รีวิวนะครับ แต่ว่าแน่นอนพูดกันตามตรงนะครับอ่ะรองเท้าคู่นี้ทางแบรนด์ออกแบบมา เป็นรองเท้าสำหรับการ long run ชัดเจนว่าไม่ใช่รองเท้าซิ่งนะครับ แล้วผมที่ใส่รองเท้าซิ่งทุกวัน ใส่คู่นี้แล้วรู้สึกยังไง ก็มาดูกัน คู่นี้มันมาในแบบฉบับของรองเท้า Max Cushion เต็มขั้น ไม่ว่าจะเป็นตัว upper ที่มีการบุนุ่มมา heel cup ที่มีความแข็งแรงลิ้นมีการบุนุ่ม ตัว upper ไม่ได้บางเฉียบนะครับ นี่คือลักษณะของรองเท้า Max Cushion หรือรองเท้าซัพพอร์ต ในหลาย ๆ รุ่นจะเป็นอย่างนี้ เพียงแต่ปัจจุบันเราไปคุ้นชินกับการใส่รองเท้าซิ่งซึ่งบางๆเบาๆกันมากกว่านะครับ Midsole ตัวนี้คือโฟม Hover Plus นะครับ มัน นุ่มแน่น นุ่มแน่นช่วงยุบอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ ไม่ได้เป็นโฟมที่แบบนุ่มยุบเหมือนกับFlyteFoam Blast หรือว่า Fresh Foam X อะไรอย่างนั้นไม่ใช่โฟมแนวนั้น อันเนี้ย มันจะ คล้ายๆอะไร คล้ายๆ Superblast คล้ายๆ Be My Expedition อย่างนั้นนะครับ หรือแบบพวก Hoka ตระกูล Mach อย่างนั้นนะมันจะเป็นแน่นๆ เด้งๆ ไม่ได้ว่ามีความรู้สึกว่าแบบวูบวูบอะไรเงี้ย มันจะแบบลงแล้วไหลไหลไหลคือคำนิยามของคู่นี้ดีดเด้งไม่ใช่จุดขายของมันนะครับ ไม่ใช่จุดขายของมันความดีดเด้ง ถามว่าเด้งเด้งไหมเด้งจากเนื้อโฟมล้วนๆเลย มีความเด้งส่ง แต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบโอ้โหกระโชกโฮกฮากเหมือน super shoe อะไรเงี้ยมันเป็นความไหลอะคือแบบลงกลางเท้าลงหน้าเท้าเงี้ยมันจะไหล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 วิ่งแบบ สบายวิ่ง pace ชมนกชมไม้วิ่งไปกับแฟนอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าวันทำความเร็ว ถ้าวันทำความเร็วคือไม่ต้องมองคู่นี้นะครับ คือคู่เนี้ยเอาไว้วัน easy วัน recovery เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่ลงตัว แล้วก็ long run เนี่ยผมมองว่ามันคือ LSD นี่คือสิ่งที่แบรนด์ต้องการจะสื่อนะครับ มันเป็นรองเท้าที่ไปเรื่อยๆ วิ่งโซน1โซน2อย่างเงี้ยไปได้ มันคือรองเท้าที่เหมาะสมกับการวิ่ง pace 6และช้ากว่าลงไป pace 6 7 8 9เนี่ย นะครับ ไม่ใช่รองเท้าซิ่ง เพราะว่าน้ำหนักมันในไซส์ 11 45 290 เนี่ย มัน 320 กรัม ว่ากันตามตรงก็เป็นน้ำหนักที่เยอะ แต่ว่า ต้องทำความเข้าใจว่ามันเป็นรองเท้า Max Cushion ไม่ใช่รองเท้า super shoe นะครับ ส่วนตัวผมชอบอะไรกับคู่นี้ ผมชอบความไม่เร่งเร้าของมัน ความสบาย คือวันนั้นนะวันที่ผมได้มามันเป็นวันที่ผมเพิ่งเสร็จโปรแกรมการวิ่ง pace 440 ในระยะ 6 กิโลมา และอีกวันหนึ่งโค้ชให้ วิ่งเบาๆเลย 45 นาที ผมคู่นี้มาพอดีผมเอาไปวิ่ง แล้วมันไม่ใช่รองเท้าที่จะพาเราไปลากจนแตกแน่นอนอ่ะมันเป็นรองเท้าที่ไปเรื่อยๆอ่ะ ชิวๆแต่ผมว่าจุดเด่นที่ชัดเจนที่สุดของมันของคู่นี้ด้วยความ character ของมันที่มันเป็นรองเท้าที่มีความนุ่มแน่นไม่ได้นุ่มยุบเนี่ย มันเหมาะมากกับการวิ่งบนลู่ไฟฟ้า ผมลองวิ่งบนลู่ไฟฟ้า 30 นาที มันดีตรงที่ว่าความมั่นคงของมันเนี่ยมันคือขั้นสุดเลย จะเห็นว่ามันไม่มีการตัดการคว้านการเว้าตรงไหนอ่ะมันลงแล้วมันแบบตึ๊บตึ๊บแน่นๆเวลาเราวิ่งพื้นซีเมนต์เราอาจจะรู้สึกมันแน่นไปหน่อย วิ่งพื้นยางมะตอยก็โอเคเป็นแน่นที่มีความนุ่มแฝงอยู่เหมือนกับพวกExpedition อย่างนั้นคล้ายๆนั้นนะครับ แต่ว่าพอวิ่งบนลู่ไฟฟ้าเนี่ย ความแน่นของมันเจอกับตัวโช้คเจอแบบสายพานอะไรอ่ะมันกลายเป็นสิ่งที่มันลงตัวกันพอดี ผมว่าเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการเข้ายิมนะไปยกน้ำหนักไปอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันแน่นน่ะมัน stable แล้วมันจะแบบ ไม่ย้อยไปย้อยมาไปวิ่งลู่ไฟฟ้าได้เอาไปยก weight ได้ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมใส่ไปทำงานนะครับ ใส่ขับรถโอเคเลย ส้นไม่มีการสีกันแม้ว่ามันจะดูคู่ใหญ่นะครับ ขับรถได้โอเค เดินดีมากสบายเท้ามาก เวลายืนเวลาสอนยืนนานๆเนี้ยมันสบายมันมั่นคงอ่ะคือถ้าเกิดเรานุ่มเกินไปไม่ได้มีการแบบดิ้นดิ้นตึ๊ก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 อะไรเงี้ยไอเนี้ยโอเคเลยดีสบายแบบ ใส่ทำงานเนี่ยใส่ยืนใส่เดินเนี่ยเหมาะใส่ไปเที่ยวเนี่ยผมว่าโอเคนะแล้วก็สีสันมันค่อนข้างสวยงามนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ทำงาน strict หน่อยอาจจะไม่ได้แต่ผมก็ ใส่ไปอยู่ดีนะครับ <laughs> ผมไม่ซีเรียสนะครับ ข้อที่ผมไม่ชอบของคู่นี้คืออะไร upper อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกคือเป็นรองเท้าแบบ Max Cushion ใช่ไหมแต่ผมก็ยังชอบ upper ที่ระบายมากๆอยู่ดี ไอ้คู่นี้มันค่อนข้างจะ Max Cushion ไปในทุกสัดทุกส่วน มันทำให้การระบายของมันอะ มันจะน้อยกว่าพวกรองเท้าซิ่ง เวลาวิ่งถ้าเกิดว่าวิ่งแบบชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมงเนี้ยผมอาจจะมองว่ามันอาจจะระบายน้อยไปนิดนึง อาจจะต้องใส่ถุงเท้าที่บางเข้ามาช่วยนะครับ ในภาพรวมนะครับ คนที่หารองเท้า Easy รองเท้า Recovery รองเท้ามา LSD รองเท้าใส่เที่ยว รองเท้าใส่ทำงานสำหรับคนที่ยืนนานๆ เดินเยอะๆ คู่นี้โอเคเลยดีเลยนะครับ สบายหายห่วงนะครับ แน่นอนความมั่นคง ความสบาย ความนุ่มแน่นนะ เอามาวิ่งช้าวิ่ง Recovery โอเค แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการหารองเท้ามา Tempo มา Interval มา หรือว่าเป็นขาแรงที่แบบ pace easy ของคุณคือแบบ pace 500 pace 430เนี่ยไอ้คู่นี้ก็ยังไม่เหมาะกับคุณนะครับ คุณก็ไปมองตัวที่มันเบากว่านี้ซิ่งกว่านี้ ดีเด้งกว่านี้นะครับ ก็จะเหมาะสมกว่านะครับ ไป Velocity Elite 2 ตัวนั้นก็โอ้โหโฟมเทพแล้วก็มีแผ่นคาร์บอนด้วยสำหรับค่าย Under Armour นะครับ ก็ไปตัวนั้นแทนดีกว่าถ้าเกิดเป็นขาแรง แต่คนที่มาเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย คนน้ำหนักตัวเยอะ คนที่มองหารองเท้าชิลคนหารองเท้าเที่ยวหรือจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายผู้สูงอายุเนี่ยผมมองว่าคู่นี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคู่นี้จะเปิดวางขายวันแรกนะครับ วันที่ 16 มกราคม 2568 นะครับที่ช็อป Under Armour ทุกสาขาและเว็บไซต์ Under Armour Thailand นะครับก็ไป เลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับไปลองกันได้นะครับสำหรับราคาค่าตัวอยู่ที่ 5,790 บาทนะครับก็รุ่นนี้เขามีการปรับปรุงมาให้มัน เบามันโฉบเฉี่ยวกว่าตัวโฉมแรกแล้วก็ สวยงามนะครับใช้ได้นะครับสำหรับวันสบายๆสำหรับคู่นี้ Under Armour Infinite Elite 2 ครับผม